ร่วมด้วยช่วยกัน บุ๋ม ปนัดดา ส่งทีมงานลงพื้นที่เชียงราย อยุธยา ซับน้ำตาประชาชนน้ำท่วม คนบันเทิงที่รักของแฟนๆ อย่างบุ๋ม ปนัดดา ส่งทีมงานลงพื้นที่เชียงราย อยุธยา ซับน้ำตาประชาชนน้ำท่วม งานนี้แฟนๆ พากันสนใจและช่วยเหลือทั้งเงินและสิ่งของกับสาวบุ๋ม เพื่อให้ในพื้นที่มากมาย พร้อมขอบคุณที่ช่วยเหลือทุกคน จัดเป็นปัญหาใหญ่ของเมืองไทยขณะนี้สำหรับเรื่องราวของน้ำท่วมในหลายจังหวัดของประเทศไทย ทำให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในจังหวัดทางภาคเหนือและกลางตอนบนประสบปัญหาน้ำท่วมเข้าบ้านเรือนอย่างหนักหน่วง กระทบต่อการดำรงชีวิตอย่างมากมาย ซึ่งนอกจากหน่วยงานของรัฐจะให้การช่วยเหลือแล้ว น้ำใจคนบันเทิงก็ไม่เคยทิ้งประชาชน นำโดยสาวบุ๋ม ปนัดดา วงศ์ผู้ดี ที่ออกมาเคลื่อนไหวในการขอรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือประชาชน ตั้งแต่ที่น้ำท่วมแรกๆขณะเดียวกัน เธอและทีมงานองค์กรทำดีก็ได้แบ่งกันไปช่วยเหลือประชาชน ทั้งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและเชียงราย โดยมีการอัปเดตการช่วยเหลือผ่านทางโซเชียลอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแฟนๆที่เห็นโพสต์ของสาวบุ๋มในโซเชียล ก็ไม่พลาดมากดไลค์และร่วมบริจาคเงินตลอดจนสิ่งของเพื่อให้คนไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน